มีเงินมีทองใช้จ่ายกัน ตลอดปีแน่นี้แล้วก็ปีต่อๆไปเนาะครับเนาะ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนก็ ขอให้อ่า มั่งมีร่ำรวยเงินทองเนาะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ อืมเฒ่าซิ่งก็บ่มีหยังจะ อ่า มาอวยพรให้พี่น้องเราเนาะ ขอตัวก่อนเด้อจ้า เนี่ยสิไป ไปข้าวสารโอ้ไปอะไรข้าวสารล่ะ
แล้วพรุ่งนี้พี่ทำไหน
ที่โรงงานครับ
โรงงานที่เดิม
ครับ
พรุ่งนี้นี่โรงงานเงียบเลยเนาะ
แต่ว่าที่โรงงานนะครับ ที่นอกบ้านแค่พวกมีรถ รถไม่มีคนเนี่ยไปกันหมดเลย ตกต่างอำเภอกันหมดเลยในตัวอำเภอก็ไม่ว่าง เหมือนป่าช้าเลยในตัวเมืองตอนนี้
ไม่ก็โรงงานเขาอยู่ตรงไหน
ก็ที่โรงงานก็เงียบหมดเลยไม่มีคนเลย มีแต่พวกเรา
แต่ก็ดีเนาะสะดวกสะดวกทำงานนะ
สะดวกอยู่ยาม ก็มีแค่ก็มีแค่ยาม มีแค่ยามแล้วก็หัวหน้าหัวหน้าช่างซ่อมบำรุง ที่ประจำโรงงาน คือพวกทีมงานของพี่แค่นี้
เท่าไหร่แล้วห้าสิบเจ็ดเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
แล้วก็เดินผ่านไปผ่านมานอก บริเวณรอบนอกแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน โรงงานบ้านก็เดิน ผ่านนะครับ บางทีก็เดิน
สมบัติเย็น
ข้างนอกบ้าง
สมบัติ
บางทีก็เดิน หลังโรงงานเก็บของเก็บอะไรบ้าง
น้ำตาลน้ำตาลน้
เอาอย่าง
มันตก
ำน้ำตาลน้ำตาล
ไม่อย่างไรเจ๊
อะไรครับอะไรครับ โอ
เออ้
น้ำตาล แบกอะไรมา
อยากจะเล่นอะไรครับ
อาเชเล่นอะไร บอกคุณลุงเร็วอาเชเล่นอะไร
ถอยถอยไปถอยไป
เออเดี๋ยวจะคล้องละเดี๋ยวจะคล้องละเดี๋ยวอย่าเบิร์ดเลย
เป็นสาร
แล้วจะรอเขาดาวหรือไง
เออเป็นเป็น
ไม่รอค่ะเดี๋ยวกินอิ่มแล้วก็กิน
คน
เอาเอาขวดนั่นมาให้กัน
ขึ้นนางงาม
ขวด นากาหน้ากาขวดนะขวดหกขวดนั่นฮะ
เป็นแล้ว นะตรงนี้เป็นที่ คน
ที่บ้านเริ่ม
ไม่เป็นไร
นะครับ
แมวตัวนี้มัน
อะไรค่ะ
มันมันกัดนะ
อะไรอะไร
โอ้ แมวอยู่ในบ้านอ่ะ
อะอะไรนะ
อะไรครับ
น่ะที่ติมเป็นขวดน่ะ เป็นเป็นอย่าง
อ๋อมีมี
เป็น
บางทีฝรั่ง แต่แต่น่าจะสุกอยู่
ตัวสีเหลืองตัวสีเหลือง
เที่ยงคืนนะคะ
ตัวสีเหลือง
โอเคเนาะ ครบชั่วโมงแล้ว
แต่เมื่อกี้ก็มีอยู่วางอยู่
ว้าว นี่เป็นอะไรอ่ะ
ก็จะขอลงจากไลฟ์
มันเป็นแบบ
สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะ พบกันในโอกาสต่อไป
สักที
เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอ ขอบพระคุณและก็ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย
ไปไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเชนบ๊ายบายยัง
บายลาเชนเลยลาเชนบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
มันจะพอตั้งหน้าบ๊ายบายเลย มันจะพอตั้งหน้ามันจะพอตั้งหน้า
พอตั้งหน้า
จุ๊บจุ๊บ
ใครสุดหล่อบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย
เนี่ย
เฮ้ย โอ้ โอ้อะไร อะไรทำไม อ่ะพ่อปิดละพ่อวางละนี่
เออ
อ่าพ่อวางแล้วนี่
เออว้าวว้าว
อ่าแล้วจะโต๊ะ
ทุกแน่ๆไหนล่ะ
ไอ้ขวดน้อยอ่ะ ไม่ไหม้ไปเลยอ่ะ
ไหนล่ะ
ไม่รู้ทำไมมันไหม้
ไหนก่อน